มา มา โอเคโอเคเอ้ยต้องใช้ไอ้นั่นนี่ว่ะโอ้โห ชีวิตลืมอีกแล้วนี่แหละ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 เอ้ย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 รุนแรงอยู่นะรุนแรงอยู่นะโอ้โหผม โอ้ย ปึ๊บ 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 นี่โอ้โหครบสักทีโอ้ยอ่ะดูเลยแล้วกันว่ามันให้อะไรมาบ้างดูสิเซตโบนัสนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเข้าใจถูกไหมแป๊บหนึ่งนะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร่งสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะจัดเลยลองดูสิ นี่ฮะ วิ่งเร็วขึ้นตีสหนึ่งนะไม่มากอ่ะแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็คราฟมาแล้วเนาะและนี่ก็คือ เอ็น พี ซี ที่ได้มานะครับค่อนข้างเยอะมากๆนี่ฮะมันมีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่ เอ็น พี ซี ด้วยครับเดี๋ยวผมขอลองเช็คดูซิว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเทมใหม่ๆมากกว่าไหนลองดูซิพ่อค้าขายระเบิดเฮ้ยขายด้วยเนี่ย defense เฮ้ยแจมแจมผมไม่ต้อง craft แล้วอันนี้ดีอันนี้ดีซื้อเลยฮะผมมีอยู่สองแพลตินัมกับอีกหกสิบสี่โกลประมาณนี้พอแค่นี้พอ <laughs> แค่นี้พอใช้ได้แปดรอบแล้วโอเคคลิปนี้ยังไม่จบนะครับแต่ว่าผมขอพักก่อนแล้วกันตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วเล่นมาสองชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีแล้ว <laughs> คลิปนี้ยังไม่จบนะครับผมแค่พักไว้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอีกวันอีกวันในชีวิตจริงนี่แหละเออไปเข้าวันที่สองโดยวันนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะมาเผด็จศึกบอสหนอนให้ได้นะครับโดยระหว่างที่ผมนอนคิดนั่งคิดเนี่ยผมก็ได้คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายๆคลิปหรือคลิปไหนสักคลิปเนี่ยแหละผมก็จำไม่ได้แหละแต่ว่าคลิปนั้นน่ะผมได้สู้กับบอสหนอนครับแต่ว่าเป็นบอสหนอนเหล็กโดยวิธีที่ผมใช้สู้เนี่ยผมจะต่อบล็อกขึ้นไป สูงๆเลยครับ สูงประมาณไหนเมื่อเทียบกับ map ในแผนที่นะครับ ก็ต้องสูงขึ้นไปประมาณนี้เลย แต่นี่คือการประมาณของผมนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องสูงประมาณไหน แต่มันน่าจะประมาณนี้นั่นแหละ แต่เอาเป็นว่าพอไปถึงหน้างานเนี่ยผมก็จะทำให้มันสูงๆไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่งข้อดีก็คือผมไม่ต้องระแวงซ้ายขวาแล้วก็ด้านบน สิ่งที่ต้องระแวงมีแค่ที่เดียวครับ นั่นก็คือด้านล่าง จากในวันแรกเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผมต้องระแวงทั้งซ้ายขวาบนล่างหรือว่า สามร้อยหกสิบ องศาทั่วเลยนะครับ มันสู้ยากมาก แต่ถ้าผมลดทิศทางในการโจมตีของบอสได้เนี่ยมันจะดีมากครับ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือผมอ้างอิงจากบอสหนอนเหล็กนะ ส่วนบอสหนอนธรรมดาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้ไหม มีแค่ทางเดียวที่จะรู้ได้ครับ นั่นก็คือไปลองกันโอเคแต่ก่อนไปขอเช็ค เอ็น พี ซี หน่อยนะครับว่าบ้านพอไหม ทั้งห้าห้องนี้เต็มเป็นที่เรียบร้อยฮะ อ่า หลังนี้มีแล้ว เหลือแต่หลังนี้ครับ คือผมรอ เอ็น พี ซี Goblin อยู่นะ เพื่อความชัวร์ขอสร้างอีกสักห้องแล้วกัน แป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขอพูดเรื่องนี้ไว้หน่อยดีกว่า ก็คือเรื่องบ้านนะครับ เรื่องบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้มันง่ายกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าไปดูในวิกิเนี่ยเขาก็จะมีสอน แต่ไม่ต้องห่วงครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็จะรื้อทิ้งอยู่แล้วล่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ คือมีหลายๆคนน่ะแนะนำเข้ามากันค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าแนะนำเนี้ยผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีนะครับ เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณแล้วกันสำหรับเรื่องไอ้นี่ครับ การใช้ปุ่ม Control นี่ดูที่เมาส์ครับ ถ้ากดปุ่ม Control เนี่ย เมาส์มันจะเปลี่ยนรูปลักษณะของมัน อย่างนี้คือแบบปกตินะครับ มันจะเห็นผลเมื่อตอนที่เราใช้ที่ขุดเนาะ แล้วก็ขวาน นี่ฮะ อันนี้คือแบบปกตินะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย อย่ามายุ่งดิ เฮ้ย แล้วถ้าส่วนกด Control เนี่ย แล้วพอกดใช้ที่ขุดนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมีบล็อกสีเหลืองๆขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นการล็อกบล็อกแบบอัตโนมัติให้เราเวลาเราขุดหรือว่าตัดนั่นเองนะ เรื่องนี้ผมก็จะขอพูดหน่อยแล้วกันว่าผมเนี่ยรู้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณป่า jungle ไม่ใช่ป่า jungle biome corrupt เป็นที่เรียบร้อยนะ อย่างที่ผมบอกครับแผนเนี่ยก็คือผมจะต่อบล็อกให้มันสูงสูงอ่าไม่ถึงอวกาศอะไม่ถึงอวกาศเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่นี่แถวแถวนี้ แต่ก่อนที่จะต่อบล็อกขึ้นไปเนี่ยผมว่า arena ที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้มันจะไม่จำเป็นเลยเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับคือแพลตฟอร์มมันเยอะมาก ผมว่าจะขุดแล้วก็เอาไปใช้ข้างบนนี้หน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียของเนาะก็เริ่มทำเลยดีกว่า
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree.
อ่าตอนนี้ผมขุดมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับจริงๆไม่ต้องขุดต่อแล้วก็ได้เพราะว่าในกระเป๋าผม <laughs> เยอะแล้วนะแค่นี้ก็เยอะแล้วเพราะตอนที่ผมต้องไปทำแพลตฟอร์มข้างบนเนี่ยทำแค่ชั้นเดียวก็พอครับไม่ต้องทำหลายๆชั้นเพราะอย่างที่บอกครับบอสหนอนเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งมาจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนซึ่งมันจะไม่สามารถพุ่งมาหาผมได้แต่ที่พูดมาคือในกรณีของบอสเหล็กนะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวธรรมดาอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแต่มีเรื่องนึงครับที่ผมต้องขอไปทำก่อนมันขัดใจผมมากแป๊บหนึ่งทำไมกันทำไมกันนี่ขนาดผมต่อเติมมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะไม่มาจริงๆคงทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากต่อเติมขึ้นไปเรื่อยๆเรียบร้อยขอ เอ็น พี ซี Goblin ตัวเดียวเข้าใจไหมโอเคผมมาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าศัตรูนี่เพียบเลยนะไม่รู้จะเยอะไปไหนโอ้ยหุ่นยนต์เนาะวิธีการขึ้นไปนะครับผมจะใช้เชือกนะแล้วก็จะต่อขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงใช้บล็อกไม่ก็แพลตฟอร์มนี่แหละกระโดดแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะติดแพลตฟอร์มอ่าติดได้ติดได้หรือว่าติดไม่ได้นะผมก็จะทำการต่อแพลตฟอร์มแบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับสักประมาณหนึ่ง
Two thousand years later.
โอเคผมคิดว่าน่าจะต่อมาได้ไกลพอสมควรแล้วเอาแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องยาวมากแต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะแค่นี้ยังไม่พอเดี๋ยวผมจะกันเหนียวไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือการใช้ เอ็น พี ซี พยาบาลนั่นเองอ่ามันคือการกันเหนียวครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกันเนาะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า เอ็น พี ซี เนี่ยจะอยู่อาศัยที่นี่ได้หรือเปล่า สาม สอง หนึ่งปึ๊บได้ครับทุกคนเห็นไหมถือว่าดีถือว่าดีไหนๆตอนนี้ผมก็เตรียมสถานที่แล้วก็พยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกันเหนียวอีกชั้นหนึ่งเลยผมจะรอให้เป็นเวลาเช้านะเพื่อที่จะได้สู้บอสได้ง่ายขึ้นนั่นเองงั้นเดี๋ยวรอเวลาเช้าเลยแล้วกันไปฮะโอเคฮะตอนนี้ก็ใกล้เวลาเช้าแล้วนะจากที่เห็นเนี่ยผมได้ต่อเพิ่มไปอีกชั้นนะครับคือไม่ต้องตกใจว่าต่อทำไมคือช่วงระหว่างที่รอให้มันเช้าอะอ่ะไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้วต่อแพลตฟอร์มเพิ่มไปอีกเลยแล้วกันแล้วก็ต่อไฟขึ้นข้างบนด้วยให้มันสว่างเนาะอ่ะและนี่ครับทุกคนอันนี้ก็คือถุงที่ได้ในช่วงกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมเป็นช่วงวันฮาโลวีนนะครับแล้วก็อันนี้เอ๊ะ เฮ้ยผมได้มาตอนไหนเนี่ย drop จากฮาปี้ครับทุกคนเอ้ยแล้วสามารถ craft ต่อได้ด้วยโอ้โหต้องเข้าช่วง hard mode ซะด้วยนะโอเคโอเคไม่เป็นไรไหนขอดูหน่อยซิว่ารูปแบบการโจมตีของมันเป็นแบบไหนเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยดีดีอันนี้ดีอันนี้ดีเอาไว้สู้กับบอสหนอนได้เลยนะเนี้ยค่อนข้างดีเลยเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบอย่างเงี้ยเออผมก็บอกไม่เอ๊ะ เอ๊ะ ระเบิดได้ด้วยเหรอใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหเฮ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋งแป๊บนึงนะมันเป็น magic damage อ่ะผมก็ต้องไปทำ mana เพิ่มนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอลองสู้กับบอสหนอนณตอนนี้เลยนะครับถ้าสู้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเคอาวุธที่ผมจะใช้สู้ก็จะเป็นอาวุธชิ้นนี้เหมือนเดิมนะครับและผมอาจจะใช้อาวุธชิ้นนี้ด้วยก็ได้เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆถ้าผมอัญเชิญตรงนี้ไม่น่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนจริงด้วยต้องอยู่ในพื้นที่ของ biome Corrupt นะ สาม สอง หนึ่งปึ๊บอ่ะได้แล้วได้แล้วก็ขึ้นไปยิงลงไปยิงลงไปเปิดแผนที่ด้วย มันจะเห็นไหม เห็นบอสไหม เอ้า เอ้า คืออย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยผมอ้างอิงจากบอสหนอนเหล็กนะซึ่งหนอนเหล็กเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาอัญเชิญใน biome Corrupt คือไม่ต้องอยู่ในพื้นที่อ่ะมันอัญเชิญที่ไหนก็ได้มันก็มาผมก็เลยสู้โดยใช้ความสูงได้แต่ว่านี้เหมือนจะไม่ได้ครับงั้นถ้าผมอยู่ในขอบเขตหรือว่าอยู่ในบริเวณของ biome Corrupt เนี่ยมันจะได้ไหมต้องสูงประมาณ อันนี้อันนี้เลยแล้ว อ่ะประมาณเนี้ยน่าจะได้โอ้โหถือว่าห่างไกลจากที่ผมเคยทำไว้มากๆนะเนี่ยถ้าดูจากแผนที่โอเคไม่เป็นไรลองดูครับเผื่อจะสู้ได้นะ
Two thousand years later.
อ่าเรียบร้อยอันเนี้ยน่าจะอัญเชิญแล้วก็สู้ได้แต่ว่าผมเกรงว่าบอสหนอนเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาถึงที่ผมยืนอยู่นะตอนเนี้ยไม่รู้อะลองดูหน่อยแล้วกันครับสาม สอง หนึ่งมา ดูสิอ่าโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยโอ้โหทำไมมันยิงเยอะจังมันยิงเยอะจังมันยิงเยอะจังเฮ้ยเหมือนมันจะเหมือนมันจะ ขึ้นมาไม่ได้นะครับใช่ไหมแป๊บนึงเฮ้ยอย่ายิงเยอะดิไม่ถึงครับทุกคนมันพุ่งมาไม่ถึงนะครับยอมแมปนิดนึงอุ้ยเหมือนโอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โห ที่อย่างนี้ถึงนะที่อย่างนี้ถึงนะโอเคครับตอนนี้มันแยกเป็นหลายส่วนแล้วฮะแล้วผมจะไปรับทำไมนี้ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออใช้พุ่งได้ใช้พุ่งได้เดี๋ยวผมขอลองใช้อาวุธที่ drop จากฮาร์ปี้ดูนะครับ ดูสิอ๋อมันติดด้วยมันติดมันติดมันติดเห็นไหมมันติดตัวนะครับได้อยู่ mana หมด mana หมดถือว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจดีนะครับแต่ mana ไม่มีนะ mana ไม่มีค่อยๆไปค่อยๆไปใช้อาวุธนี้เหมือนเดิมนะครับเอ้ยอันนี้โอ้โหสู้แบบสบายเลยครับทุกคนพยาบาลไม่ต้องใช้แล้วฮะตอนนี้โจมตีไปเรื่อยๆ easy เลยครับถือว่าเทคนิคสร้างพื้นที่ให้สูงขึ้นเนี่ยใช้ได้นะครับอย่างที่บอกฮะซ้ายขวาข้างบนเนี่ยมันจะมาไม่ได้มันจะอยู่แต่ด้านล่างครับซึ่งเราจะสามารถโฟกัสได้ถูกจุดนะไม่ต้องวอกแวกซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็โดนล้อมแบบคลิปที่แล้วนะครับไม่ใช่คลิปที่แล้วดิก็คลิปนี้นั่นแหละของวันที่แล้วเออน่าจะเหลือแค่ส่วนเดียวแล้วนะอยู่ไหนเอ่ยมามาติดระเบิดไปเรียบร้อยครับทุกคน อุ้ย สำเร็จฮะบอสหนอนก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า <laughs> อุ้ย อุ้ยสวัสดีครับนี่ครับอย่าเข้ามาเอ้าเอาหายไปไหน อยู่ดีพี่แกก็หายไปเลยนะแต่ไม่เป็นไรเก็บของเก็บไอเทมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเนาะตอนนี้ เอ็น พี ซี มีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับที่มีเครื่องหมายตกใจขึ้นน่าจะมีไอเทมขายใหม่ๆเข้ามาใช่ครับมีไอเทมใหม่เข้ามาอันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยชุดกองเหรออ่ะมามามาใช้ไง ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรผมอยากได้น้ำยาแบบเจ๋งๆเอ้ยอันนี้มีขายเจ๋งเลยอันนี้ก็มีน้ำยามานาก็มีอันนี้คืออะไรเนี่ยผมขอดูแป๊บนึงนะ teleport ไปยัง party member น่าจะต้องเล่นกับเพื่อนนะครับถึงอันนี้จะใช้ได้ ดูก่อน จริงด้วยครับใช้ไม่ได้นะถ้าไม่มีเพื่อนอันนี้ก็คือเหยื่อตกปลาอ่ะไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วมาดูที่ เอ็น พี ซี ต่อไปอันนี้คืออะไรเนี่ยโลมาเจดาออคิดใช่ไหมผมอ่านถูกไหมไม่เป็นไรช่างมันน่าจะเป็นไอเทมของผู้พัฒนาคนใดคนหนึ่งนะครับสี่สิบสองโกลผมมีเพียบเลยซื้อมาเลยแล้วกันแล้วก็เสก โอ้ย น้องหมา มาอยู่ตรงนี้โอ้ยจะทะลุดินทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ยมีหาวด้วยเอ้ยน่ารักน่ารักอันนี้น่ารักมาดูที่ เอ็น พี ซี เอเดี๋ยวเดี๋ยว มันเริ่มน่ากลัวแล้วอันนี้อันนี้เริ่มน่ากลัวแล้วอาจจะเกิดภาพหลอนจิตหลอนขึ้นก็ได้นะครับเมื่อกี้นี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ขายน้ำยาด้วยนะครับผมน่าจะเคยเห็นแล้วมั้งเอ้ยมองแร่เอ้ยเจ๋งอะผมชอบ mod นี้ดิมีขายน้ำยาด้วยนะครับใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมขอเก็บไอเทมก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเปิดถุงที่หลังแป๊บหนึ่ง เคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยมาดูที่ถุงนี้ก่อนแล้วกันครับเป็นถุงที่เกิดในวันฮาโลวีนเนาะดูสิมา เอ้ยเอ้ยหูแมวโอ้โหมองไม่ออกเลยครับมองแว็บแรกนี่ก็นึกว่าปีกนะไม่ใช่ปึ๊บ อะไรเนี่ย Summon Black Kitty โอ้โห แมวตัวนี้นะครับน่ารักดีอีกถุงปึ๊บโอ้ เสื้อ Reaper อีกถุงปึ๊บโอ้ ถุงสุดท้ายครับปึ๊บ เฮ้ยชุดนี้อยากได้ชุดนี้อยากได้น่าจะดูออกกันนะครับชุด Creeper นั่นเองเล่นมาตั้งนานก็ไม่เคยได้นี่เพิ่งได้ครั้งแรกนะครับชุด Creeper เดี๋ยวผมว่าต้องทำหุ่นลองชุดด้วยเดี๋ยวค่อยทำโอเคมามาถึงเรื่องของเก็บไม่หมดอ่ะเรียบร้อยอย่างแรกนะครับอันนี้ summon นะ summon หนอนก็คล้ายๆดวงตาแล้วก็ slime เลยนะครับที่มันจะย่อขนาดให้เป็นสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเดี๋ยวผมค่อยเปิดแล้วกันอันนี้ก็เป็นรูปปั้นสีทองวางไว้แบบมัวซัวก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวค่อย <laughs> ยังไม่มีพื้นที่นะอันนี้เกี่ยวกับ corrupt น่าจะเกี่ยวกับ biome แล้วก็อันนี้น่าจะเกี่ยวกับบอสนะครับก็จะเป็นข้อมูลของ biome corrupt แล้วก็ข้อมูลของบอสหนอนซึ่งอันเนี้ยไปอ่านในวิกิก็ได้นะครับมันน่าจะละเอียดกว่านี้เนาะงั้นก็เก็บไปเลยแล้วกันมาสู่ถุงกันครับสาม สอง หนึ่งปึ๊บได้แร่ม่วงแล้วก็ Shadow Scale แล้วก็ Accessory ของบอสหนอนซึ่งมันจะช่วยลด damage ที่ได้รับมาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคเดี๋ยวก่อนจบคลิปเนี่ยผมขอทำเซตแร่ม่วงก่อนนะคือชุดเนี่ยมีครบเซตแล้วสิ่งที่ผมยังขาดอยู่เนี่ยก็คือที่ขุดขวานค้อนแล้วก็อาวุธทั้งหมดที่เกี่ยวกับแร่สีม่วงในหีบผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เอามาเติมก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ Shadow Scale เข้ามาเติมปึ๊บเรียบร้อยฮะคือใช้แค่นี้ครับแล้วก็เอาไปเผาก่อนได้มาทั้งหมดห้าสิบเจ็ดครับไม่น่าจะพอมั้งอ่ะลองดูลองดู Pickaxe Power อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Platinum แล้ว ห้าสิบห้า อ่ะดีกว่าเอามาเลยพลังค้อนอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับแพลตินัมแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดีกว่า คือน่าจะดีกว่าอยู่แล้วแหละ ต่อไปก็ค้อนนะครับ ค้อนจริงๆก็ไม่ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ ผมขอ craft อย่างอื่นมาก่อนดีกว่า อย่างเช่นธนูมา อยู่ที่ สิบสาม เมื่อเทียบกับอันที่มีอยู่ สิบห้า เอา อ๋อ อันนี้มันมี buff ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเพิ่ม buff กับ เอ็น พี ซี Goblin ก็ได้ แต่ณตอนนี้มันก็ยังไม่มา ดาบนี้ ยี่สิบสาม ดาบนี้ สามสิบเก้า ครับ เอามา เอามาเลย ยังไงก็เอาเซตนี้มาแล้วก็เปลี่ยนไปทั้งเซตเลย น่าจะเหลือนะ เหลือทำค้อนได้ครับ เอามาเลย เรียบร้อยฮะ เบ็ดตกปลาไม่ได้นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้ตอนนี้แหละเบ็ดตกปลา หรืออาจจะ craft ในแร่ที่ดีกว่านี้เลยก็ได้ ตอนนี้ก็ได้ครบเซตแร่ม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจบอีกนิดนึง อีกนิดนึง มานาครับ จำได้ไหม มานา อ่า เอาดาวออกมา แล้วก็ craft มานามาจำนวนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเท่านี้ตันไหม มีอยู่สองร้อยผมว่าน่าจะตันแค่สองร้อยนะ เอ้ย ยังได้อยู่ โอเค ไม่ได้แหละ <laughs> อันนี้ไม่ได้แล้ว ตันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ผมว่ามันตันแค่สองร้อยนะ แสดงว่ามีอะไรที่มันเพิ่มมานาหรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน ถ้ามันได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว โอเคครับทุกๆคน คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เด็กคลิปเปอร์ก็ขอลาจากกันไปก่อนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม